สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีโตโยต้าหัวจรวดครับนะมาชี้เป้ากันครับคันนี้ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนะ สาม แอล ครับรหัสตัวถังนี่เป็น แอล เอช หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ รถเป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับนะ สองพันแปดร้อย ซีซีครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power ครับแอร์เย็นทั้งหน้าหลังนะครับนะ เบาะหน้าหลังนี่มีครบครับไม่ขาดนะครับนะ บางคันนี่ เบาะไม่มีครับก็ต้องไปหาเพิ่มเติมนะครับนะใครซื้อรถตู้ก็ต้องดูทะเบียนด้วยนะว่า เป็นป้ายอะไรนะครับป้ายเขียวป้ายฟ้าป้ายดำนะครับ นะถ้าเป็นป้ายเขียวนี่ก็จะไม่มีเบาะด้านหลังครับจะเป็นจะพวกรถบรรทุกนะครับนะตู้บรรทุกประมาณนั้นนะครับก็ไม่มีแต่ถ้าเกิดเป็นรถ ป้ายดำป้ายฟ้านี่ตรงหมายถึงว่าตรงตัวเลขนะก็ต้องมีเบาะให้ครบครับไม่งั้นมีปัญหาตอนต่อภาษีนะครับ ล้อแม็กครับดอกยางยังเต็มครับนะใช้ได้อีกนานครับ ประตูนี่เป็นเซ็นทรัลล็อกครับเอกสาร พร้อมโอนครับนะภาษีนี่เดือนธันวา ปีหกห้านะครับ ราคาคันนี้เจ้าของตั้งไว้ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับก็สนใจดูรถได้ที่บางบ่อนะครับสมุทรปราการนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถนะครับนะด้านล่างคลิปนะครับ เป็นลิงก์ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับ ติดต่อพูดคุยกันได้โดยตรงเลยนะครับสามารถเข้าไปดูตัวจริงกันได้นะครับนะก็ติดต่อไปแล้วกันครับ แนะนำให้ไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับเพื่อความสบายใจนะครับนะ อันนี้ก็ทางช่องเป็นสื่อกลางให้เท่านั้นครับ เจอก็นำมาฝากกันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ